ขอสวัสดีครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด บนเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าที่ไม่รองรับ ที พี เอ็ม นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่า วิธีการนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดเท่าไหร่ และอาจจะมีปัญหาทางด้านประสิทธิภาพและความเสถียรได้ในระยะยาว แต่สำหรับใครอยากลองใช้ Windows สิบเอ็ด บนเครื่องเก่า หรืออยากยืดอายุการใช้งาน ไปอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด บน VirtualBox นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองคอมพิวเตอร์เสมือน เป็นโปรแกรมฟรี ช่วยให้เราสามารถทดลองใช้งานระบบปฏิบัติการต่างๆได้โดยไม่ต้องติดตั้งลงบนเครื่องจริงนะครับ เพราะว่ายังไง Windows สิบเอ็ด ก็ติดตั้งลงบนเครื่องเก่าไม่ได้อยู่แล้ว อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือโปรแกรม VirtualBox เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ เป็นเวอร์ชันเจ็ด ก็ได้ แล้วก็ไฟล์ Windows สิบเอ็ด ที่เป็น .iso เราสามารถดาวน์โหลดจาก Microsoft ได้เลยนะครับ อ่า ถ้าหากใครมีคีย์ก็เตรียมคีย์ไว้ด้วยก็ดีครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่กล่าวถึงการติดตั้งวิธีการติดตั้ง VirtualBox นะครับ ให้ติดตั้งให้แล้วเสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ ให้เรียบร้อย ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูเครื่อง เราเครื่องคอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับ เครื่องของผมจะใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Gen สี่ นะครับ ที่ แรม สิบหก กิก รันด้วย Windows สิบ Pro เครื่องนี้ไม่สามารถติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ได้ อย่างแรกเลย ผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน ไว้ในที่ ไดรฟ์ C โฟลเดอร์ชื่อว่า วี เอ็ม Box จากนั้น ผมจะสร้างโฟลเดอร์อีกชั้นหนึ่ง ชื่อโฟลเดอร์ว่า Windows สิบเอ็ด ซึ่งโฟลเดอร์นี้จะเอาไว้เก็บไฟล์ VirtualBox นะครับ ที่เป็น Windows สิบเอ็ด ของเรา จากนั้นผมจะทำการเปิด VMware ขึ้นมานะครับ เออ VirtualBox ครับ ขออภัยครับ เราคลิกที่สร้าง เพื่อทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา ในบรรทัดแรกให้ตั้งชื่อไฟล์เลยครับว่าเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ บรรทัดที่สองเป็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้อยู่ที่ Drive C วี เอ็ม Box Windows สิบ สิบเอ็ด ขออภัยด้วยครับ ครับ บรรทัดที่สามก็คือเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ของ Windows สิบเอ็ด ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ อาจจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดก็ได้ หรืออาจจะเก็บไว้ที่อื่นก็ได้ คุณเลือกเลยครับ ก็ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ คลิกที่ถัดไปได้เลย ที่หน้าจอนี้ก็คือเราไม่ต้องตั้งค่าอะไร หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ครับ จะเป็นการตั้งชื่อ user แล้วก็ password ผมไม่ตั้งอะไรนะครับ ผมกดที่ถัดไปเลยครับ ที่หน้าจอนี้จะเป็นการตั้งค่าฮาร์ดแวร์นะครับ บรรทัดแรกจะเป็นการ ให้แรมแบ่งแรม ผมแบ่งแรมไปที่ สิบจิก ส่วนบรรทัดที่สองเป็นการแบ่ง ซี พี ยู ก็แนะนำให้อยู่ที่ขอบเขียวนะครับ จะได้ไม่เกิน limit ของเขา ตรงนี้ก็คือจะเป็นการสร้างพื้นที่ของดิสครับ เป็นการจองพื้นที่ของฮาร์ดดิสก์ในเครื่อง แต่ว่าเครื่องของผมมีความจุน้อย ก็เลยตั้งไว้ที่ สี่สิบ จิก จากนั้นก็กดถัดไป แล้วก็ ตรวจสอบความถูกต้องครับ จากนั้นก็กดเริ่มได้เลย ระบบก็จะทำการรัน Windows ออกมา มาเข้าหน้าจอนี้ครับ ให้เรากดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อทำการติดตั้ง Windows จากนั้นระบบก็จะทำการรัน การติดตั้งนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนี้สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะใช้ความเร็วในการเร่งคลิป เพื่อให้มันเร็วขึ้น เพราะว่าเครื่องของผมมันก็ไม่ได้เร็วแต่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรครับ ก็คือเป็นกระบวนการปล่อยไปเรื่อยๆให้มันติดตั้งจนแล้วเสร็จครับ หน้าจอนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการติดตั้ง Windows นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปใช้ Windows สิบเอ็ด หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้ว คุณจะเห็นว่านะมันไม่เต็มจอ ไม่เต็มจอ VirtualBox ไม่เต็มจอ คุณจะเห็นขอบของ Windows สิบ อยู่ แต่ว่าภายในกรอบมันจะเป็น Windows สิบเอ็ด ทำอย่างไรก็ไม่เต็มจอนะครับ ผมพยายามปรับแล้วปรับอีกก็ไม่เต็มจอ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำให้เต็มจอนะครับ นี่นี่คือให้จะให้ดูเลยว่า จอของ Windows สิบเอ็ด นี้ปรับได้เพียงเท่านี้ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกัน อย่างแรกให้เราคลิกไปที่อุปกรณ์ เลือกหัวข้อใส่ ซี ดี Image โปรแกรมสำหรับ Disk ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นการ build image เข้ามาภายใน Windows สิบเอ็ด จากนั้นให้เราเปิด This พี ซี แล้วก็ไปที่ Drive ซี ดี ที่เรากดเข้ามาเมื่อกี้ คุณจะเห็นว่ามันจะมี Drive ซี ดี เพิ่มขึ้นมา ในไดรฟ์นี้ในไดรฟ์นี้จะมี โปรแกรมอยู่ สาม ชุดก็คือโปรแกรม VBox Windows Edition แล้วก็ VBox Windows Edition เอ เอ็ม ดี หกสิบสี่ แล้วก็ VBox Windows Edition แปดสิบหก ส่วนนี้เครื่องของผมเป็น ซี พี ยู หกสิบสี่ บิต ผมจะใช้ VBox Windows Edition ธรรมดานะครับ ไม่มีเลขอะไร ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งไปสักพัก เมื่อติดตั้งเสร็จให้ทำการรีบูตนะครับ รีบูตหนึ่งครั้ง ภายหลังจากที่รีบูตเสร็จปุ๊บ เรามาดูที่มุมมองอีกครั้ง เมื่อเข้า Windows มาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันยังไม่เต็มจอนะครับ รอให้บูตสักแป๊บนึง จากนั้นก็ให้เราไปที่ มุมมองนะครับ แล้วก็โหมดเต็มจอกดเข้าไปเลยครับ แล้วกดสลับเข้าไป จะเห็นว่า Windows สิบเอ็ด ของคุณมันเต็มจอเรียบร้อยแล้ว ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่าก่อนที่จะใช้ Windows สิบเอ็ด บนเครื่องนี้คุณต้องเปิด Windows สิบ ก่อน อาจจะไม่สะดวกในการใช้งาน วิธีการนี้ผมทำไว้เพื่อเป็นการศึกษา เผื่อใครอยากจะผมอยากจะรู้ว่ามันทำยังไง นะครับ แต่บางทีอาจจะใช้ใน กรณีที่ Windows สิบ หยุด support ไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานนะครับ ที่เราแบ่ง ซี พี ยู และแรมมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมผมแบ่ง ซี พี ยู มาสี่ core แล้วก็แรมสิบจิกครับ ซี พี ยู สี่ core แรมสิบจิก ก็คือสามารถสามารถใช้งานได้แล้วครับ แต่ก็คงจะไม่สะดวกครับ เอาละครับ ก็ดู ซี พี ยู กันไป สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เป็นคลิปแรกของผม สวัสดีครับ